สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ โดยคำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ แม่หมอตั้งใจทำให้เป็นแนวทางค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะทำในเรื่องของพื้นดวงค่ะ โดยทั่วไปของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เป็นภาพรวมเป็นยังไง จากนั้นเราจะมาดูกันว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีอะไรที่เสริมหรือมูเตลูนะคะ ให้ปังได้บ้างค่ะ แล้วก็บทสรุปของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคมนี้ว่าจะเป็นยังไง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะโอเคค่ะ เรามาหยิบไพ่สิบใบกันเนาะ Devil ค่ะ The Fool ค่ะ Strength ค่ะ The World ค่ะ สองไม้เท้าค่ะ สามดาบค่ะ Hangman ค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ราชินีไม้เท้าค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ สองเหรียญค่ะ ชาววันอาทิตย์คะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นเดวิลนะคะ ก็หมายถึงว่าในเดือนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ หรือใครบางคนอาจจะต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกันควบคู่กันไปนะคะ แต่ว่าจะมีเกณฑ์ในการประสบความสำเร็จ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าไงนะคะ เหนื่อยแต่ว่าคุ้มอะค่ะ แล้วก็คุณจะมีโชคด้วยนะ The Fool ขึ้นมาลักษณะของโชคก็คือเรื่องโลก เอ่อ เขาเรียกนะ เลขเก่าเลขเดิมลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนของที่คุณ เอ่อ นอกจากต้องทำของเก่าของเดิมแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเดือนในการที่คุณตัดสินใจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าออกไปเผชิญโลกภายนอก หรือว่าเป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะลองเรียนรู้นะคะ หรืออาจจะปรับแผนงานปรับกระบวนการวิธีอะไรใหม่ๆ ซึ่งในตรงนี้ค่ะ มันจะต้องใช้ความมีวินัย แล้วก็อาศัยระยะเวลา และที่สำคัญก็คือว่าคุณอาจจะต้องล้อมกรอบตัวเอง ล้อมกรอบเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความคิด เรื่องของเวลา แล้วก็พยายาม manage จัดการให้สองสิ่งนี้หรือสิ่งที่คุณทำทั้งหมดอ่ะ มันอยู่ใน ความสำเร็จในระยะเวลาที่คุณต้องการ ซึ่งถามว่าจะทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าคุณต้องค่อนข้างอึดแล้วอดทนพอสมควร เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องที่มองเห็นก็คือว่ามันเป็นการทำในลักษณะใช้โซเชียล เพราะฉะนั้นการใช้โซเชียลหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เรื่องของไอเดียเรื่องของความคิด คุณอาจจะต้องดีไซน์ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าคิดอะไรใหม่ๆออกมาที่เหมือนกับว่าให้มันแบบพัฒนาหรือว่าต่อยอดจากสิ่งเดิมที่ทำอยู่ แล้วอาจจะต้องคิดเรื่องของคอนเทนต์ คิดเรื่องของคำพูด คิดเรื่องของการโพสต์ คิดเรื่องของการเขียนแคปชั่นหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าทำเถอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานแล้วก็มีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะต่อยอดทิศทางต่อไปได้ในอนาคต แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนก็คือว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคเก่าโรคเดิม คนวันอาทิตย์ถ้าคุณเคยเป็นเกี่ยวกับระบบกระเพาะปัสสาวะ หรืออาจจะมีอาการปวดท้องประจำเดือน หรือเกิดจากอาการที่แบบนั่งนานแล้วมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่ามีอาการลำไส้มีปัญหายังต้องระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษนิดนึง เพื่อล้อไปกับการทำงานที่ดีได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวไพ่บอกว่าสองเหรียญเนี่ยก็หมายว่าการเงินของคุณนะคะมีความคล่องนะคะ สามารถที่จะแบบในสถานการณ์ที่คนอื่นแบบมีปัญหาหรือว่าคุณอาจจะ ดูดีกว่าคนอื่นหน่อย หรือว่าสามารถที่จะแบบมีเงินใช้ไม่ขาดมือในเดือนนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่าคุณยังอยู่ในพื้นที่หรือยังในสถานการณ์ที่มีภาวะความเสี่ยงพื้นที่สีแดง หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ยังต้องอยู่กับคนกลุ่มคนที่มีภาวะความเสี่ยงในสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นขอให้ล้อมกรอบดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นเอ่ออาจจะได้มีไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโควิด แต่ว่าอาจจะเป็นในช่วงนี้ที่เป็นหน้าฝน อาจจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาการเป็นหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆก่อนที่มันจะลุกลามนะคะ โดยภาพรวมแล้วอะของชาววันอาทิตย์ โดยถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าที่เป็นกังวลก็คือว่าในเดือนนี้คุณใช้พลังงานเยอะใช้พลังงานการตัดสินใจกับการลุย คุณอาจจะเขียนแผนแล้วก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีการวางแผนแล้วก็ได้ว่าในเดือนหน้าเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้าง มันจะสามารถทำให้สำเร็จไปตามเป้าหมายเนี่ย มันต้องอาศัยวินัย แล้วก็ต้องอาศัยการดูแลชีวิตตัวเองให้ดี การดูแลชีวิตตัวเองให้ดีเนี่ยมาจากเรื่องของจิตใจ เพราะชาววันอาทิตย์นะ ถ้าแม่หมอดูจากสภาพตอนนี้ คุณมีภาวะความกังวลหลายอย่าง ทั้งกังวลเรื่องโรคระบาด ทั้งกังวลเรื่องเรื่องงาน ทั้งกังวลด้วยสารพัดสารกังวลกังวลเรื่องคน เพราะว่าส่วนใหญ่ลักษณะพื้นดวงอ่ะคุณเป็น ดาวที่ค่อนข้างแบบห่วงใยและ take care ชาวบ้านเขาไปหมด แล้วก็ดูแลทุกคนไปหมด ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่ากลับในเดือนนี้ค่ะต้องกลับมาดูแลตัวเองกันพิเศษ แล้วก็โฟกัสกับที่เรื่องงาน แล้วก็ที่สำคัญคือรักษาสภาพจิตใจนะ เพราะว่าตัวไพ่ Hanged Man มันยังอยู่มันบ่งบอกถึงว่าบางวันมันอาจจะเกิดความรู้สึกล้า ความรู้สึกท้อ ความรู้สึกเหนื่อย หรืออาจจะเกิดความรู้สึกแบบว่าเอ่ออาจจะเสพข่าวเยอะ หรือว่าอาจจะ ฟังอะไรมาหรือว่าอาจจะรู้สึกแบบมันเหนื่อยอ่ะมันล้าอะไรเงี้ยแล้วดูท่าทางในเดือนนี้คุณอาจจะไม่มีวันหยุดเลยด้วยซ้ำนะคะเหมือนทำงานทุกวันก็บริหารจัดการตัวเองให้ดีก็ขอให้เข้าเข้าใจและตั้งใจอย่างหนึ่งว่าการที่เราลงแรงในวันนี้หรือทำงานในวันนี้ก็คือเพื่อเป้าหมายในวันข้างหน้าของเราเพราะฉะนั้นก็ขอให้อึดนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองดีคุณมีพลังงานเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นคุ้มครองในพื้นดวงของคุณในเวลาเนี่ยก็คือที่แม่หมอเห็นชัดๆเลยคือท่านท้าวเวสสุวรรณหรือสายยักษ์สายพระพิราพหรือคุณอาจจะต้องบูชาพระแม่ทุรคาพระแม่อุมาพระแม่กาลีหรือเทวดาผู้หญิงที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นนักรบนะคะในพื้นดวงให้ช่วยเพื่อขอให้ท่านช่วยในเรื่องของการงานลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อแม่หมออยากให้คุณระวังเรื่องอารมณ์เพราะว่าแม่หมอดูว่า เอ่อคุณมีเกณฑ์ใช้ความคิดแล้วก็ความคิดดีๆไอเดียดีๆมันจะออกมาแบบกระทันหันแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าบางทีอ่ะมันมัน การสื่อการสื่อคำว่าการสื่อที่นี่หมายความว่าเช่นเวลาที่ใครใช้ดิจิทัลออนไลน์ใครใช้ใครใช้เพจใครใช้อะไรที่ต้องพิมพ์ออกมาการสื่อค่ะหรือว่าสิ่งที่คุณเขียนออกมามันเป็นการบ่งบอกถึงพลังงานภายในของคุณความรู้สึกของคุณอารมณ์ของคุณในเวลานั้นเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งสำคัญสุดเลยการที่คุณจะทำอะไรคือพยายามเป็นพยายามพยายามเป็นพลังงานบวกพยายามเป็นพลังที่ดีออกมาแม้จะเหนื่อยแม้จะล้าหรือแม้จะอะไรก็ส่งออกมาในลักษณะเป็นพลังงานที่ดีเพื่อให้เหมือนกับว่าพลังงานที่ดีมันจะดึงพลังงานที่ดีเข้ามาหากันตามกฎใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเราไว้ก็คือแบบพยายามรักษากายวาจาใจให้ดีนะคะเป็นผู้มีศีลหรือว่าเป็นผู้รักษาศีลเนี่ยก็จะเหมือนกันกับกฎนี้เลยกับเข้ากฎตำราเดียวกันเลยก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้ดึงคนดีๆหรือดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นพยายามคิดดีทำดีพูดดีนะคะแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้าตะเข้ามาแน่นอนชาววันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคมนี้ถ้าคุณแผ่เมตตาได้นะคะแผ่เมตตาให้เวไนยสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายให้ทุกคนได้โดยเฉพาะให้กับคนที่อยู่ในสถานการณ์ของผู้ที่เผชิญโควิดหรือคนที่ ลักษณะของคนที่มีปัญหากับโรคระบาดในเวลานี้ around the world เลยนะหมายถึงว่าทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะเจาะจงหรือถ้าจะเจาะจงในแผ่นดินประเทศไทยเลยก็ได้หรือว่าจะแผ่ให้ถึงทั่วโลกเลยก็ได้จะยิ่งเป็นอานิสงส์ส่งผลให้พลังงานดีๆเข้ามาหาคุณมากขึ้นค่ะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะมูเตลูแบบไหนเสริมดวงยังไงค่ะ พื้นดวงค่อนข้างดีเลยนะคนวันอาทิตย์ เรามาดูกันค่ะว่าชาววันอาทิตย์จะมูเตลูแบบไหนเสริมดวงยังไงนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ The Tower ค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ สองถ้วยค่ะ Magician ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ อ๋อขอโทษหนึ่งถ้วยค่ะ อืมเก้าไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชินีถือถ้วยค่ะ โอเค สิ่งแรกเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ กรุณาพกของสีเหลืองติดตัวไว้ จะเป็นกิ๊บติดผม จะเป็นอะไรก็ได้ มันจะช่วยเสริมคุณในเรื่องการเงิน อันดับถัดมานะคะ อยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับโลงศพค่ะ หรือไม่ก็คือทำบุญให้กับลักษณะศพไม่มีญาติ ช่วงนี้มีเขาจะมีบริจาคเกี่ยวกับทำเมรุเผาศพ หรือว่า บริจาคเกี่ยวกับเติมน้ำมันเผาศพใช่ไหมอะไรที่เกี่ยวกับการตายอ่ะทำเลยทำเลยนะคะ เกี่ยวกับการตายทำเลยค่ะ แล้วก็ เขาให้เตือนให้คุณนะคะซ่อมแซมระบบไฟในบ้านระบบน้ำในบ้านที่เป็นรอยรั่วทั้งหมดนะคะ แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดอาจจะให้คนเข้าบ้านยากนิดนึงก็เหมือนกับถ้าคุณทำเองได้ก็จะดีค่ะ เปลี่ยนเองได้ก็จะดีนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งคือสีมงคลของคุณในเดือนนี้ค่ะ คือสีเหลืองสีแดงนะคะ แล้วก็ถ้าดูจากในพื้นดวงเนี่ยสีเขียวก็จะเป็นจะเป็นสามสีนี้แดงเหลืองเขียวนะคะ ที่แบบว่าเป็นมงคล แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ สีเหลืองเลย สีเหลืองเป็นสีมงคลของคุณในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าลักษณะของพลังงานนะคะเอ่อเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชากราบไหว้เมจิกเชียนนะคะ ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกเลยว่าคุณเอ่อได้ทุกสายยานสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ แต่ว่าที่ชัดเจนมากๆอย่างที่เมื่อกี้ก็คือพูดถึงท่านท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะ แล้วก็พูดถึงท่านพระพิฆเนศ แล้วก็พูดถึงบุรพกษัตริย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเดือนนี้ชาววันอาทิตย์ ขอให้บูชาพระแม่ลักษมีค่ะ เป็นกรณีพิเศษนะคะ โดยเฉพาะขอเรื่องการเงินหรือการแก้ไขปัญหาในเรื่องการเงิน ใครต้องการขยับยอดในเรื่องการเงินขอให้ขอเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ต้องบอกว่า คุณอาจจะเสริมมงคลให้กับตัวเองได้อีกอันนึงก็คือเรื่องของการทำบุญด้วยน้ำทำบุญด้วยน้ำนะคะ เช่นอาจจะบริจาคน้ำ เอ่อ หรือว่าลักษณะเหมือนกับใส่บาตรด้วยน้ำ คือเอาตามพื้นที่เอาตามตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ ลักษณะบอกแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็เรื่องของการปฏิบัตินะคะ เรื่องของการปฏิบัติของชาววันอาทิตย์ยังเหมือนเดิมค่ะ เป็นเพราะว่าโดยพื้นดวงคุณก็ต้องเป็นนักปฏิบัติอ่ะ คนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นคนสวดมนต์ เป็นคนไหว้พระ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างบอกว่าต้องปฏิบัติต้องทำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ในเดือนนี้คุณจะมี มงคลอีกอย่างหนึ่งคือจะมีคนมาช่วยมีเพื่อนหรือมีใครนะคะมาช่วยแก้ปัญหาหรือช่วยในการต่อยอดในเรื่องของการงานที่ดีค่ะแล้วก็ พลังงานในตรงนี้นะคะจะขึ้นมาบ่งบอกให้ให้รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บทสวดมนต์เสริมดวงของคุณนะคะชาววันอาทิตย์ โอ้โห โอ้โห อือหือ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนเลยอะแม้แต่ดอกไม้ในเดือนนี้ก็ขอเป็นดอกไม้สีเหลืองนะถวายดอกไม้สีเหลืองถ้าคุณมีโอกาสนะคะแล้วก็ถ้าสามารถที่แบบว่าจะทำได้แล้วก็คุณจะต้องลุยบทสวดมนต์ในเดือนนี้ของคุณนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณควรจะทำเสริมเป็นมงคลคือการสวดพระคาถาชินบัญชรแล้วก็เหมือนกับว่าการเอ่อ เขาบอกว่าทำที่บ้านทำในบ้านทำที่โต๊ะทำงานหรือทำตรงที่ที่คุณทำมาหากินอะในพื้นที่ไม่ต้องไปไหนไกลเลยคือทำในพื้นที่นะแล้วก็แบบว่ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็ชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้คุณมีพลังจิตบางอย่างหรือคุณจะมีเซนส์มีสัมผัสอะไรบางอย่างที่เหมือนกับคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะแล้วเหมือนกับว่ายิ่งทำก็จะยิ่งได้แล้วก็เหมือนกับ เขาบอกว่าให้แบบ ให้มุ่งมั่นนะคะให้แบบมีคำภาวนาอยู่ในจิตใจจะสวดบทไหนก็ได้แต่ว่าถ้าดูจากพลังงานที่ขึ้นแม่หมอบอกว่าการสวดชินบัญชรเป็นประจำของสำหรับคนวันอาทิตย์นะจะเสริมสิริมงคลแต่ถ้าใครมีคาถาพระคาถาประจำใจและสวดเป็นประจำอยู่แล้วจะเป็นพระคาถาเงินล้านก็ได้หรือจะเป็นพระคาถาของหลวงปู่ดูก็ได้หรือเป็นพระคาถาอะไรก็ได้ที่คุณสวดประจำใจอยู่แล้วให้หมั่นสวดสม่ำเสมอค่ะแล้วมันจะดึงหกถ้วยขึ้นมาคือเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนำนำมงคลต่างๆเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าต้องกระทำคุณต้องกระทำให้ตนเองเป็นผู้มีพระเวทหมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีพลังบุญหรือมีพลังมีแสงออร่าแห่งแห่งการสวดมนต์หรือการทำความดีแล้วเดี๋ยวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะอำนวยอวยพรชัยให้เออแต่แปลกมากนะคือบทสรุปของคุณหรือว่าคำพูดสั้นๆที่แบบเทพเทวามาให้หรือว่าพลังงานขึ้นมาให้คือชาวอาทิตย์คุณมีพลังงานมีพลังโดดเด่นในเดือนสิงหาคมอยู่แล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณต้องทำตัวเองให้เป็นฐานพลังที่ดีเป็นเป็นเป็นจุดเป็นจุดดึงพลังที่ดีอ่ะดึงสิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเขาแนะนำให้คุณสวดมนต์นะคะมีการสวดมนต์ตลอดเวลาอยู่ในจิตใจหรือว่าแบบสวดแบบเป็นประจำอ่ะเออแล้วบทสวดมนต์เนี่ยแหละหรือว่าเอ่อความดีงามนี่แหละมันจะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิตคุณโอ้สวยงามตามท้องเรื่องเพราะว่าเหมือนคุณต้องไปลุยทำมาหากินป่ะเขาก็เลยไม่ได้แบบให้อะไรมากแต่ว่าคือพกของสีเหลืองติดตัวใส่เสื้อสีแดงหรือว่าว่าพกของสีแดงหรือของสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ สวดมนต์ตลอดเวลาสวดมนต์บ่อยๆอะไรเงี้ยว่างก็สวดอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ในเดือนนี้เหมือนพลังงานที่ให้บูชาสายท่านท้าวเวสสุวรรณหมอคิดว่าเขาจะให้ป้องกันภยันอันตรายนะคะหรือว่าหรือว่าถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ได้บูชาก็ไม่เป็นไรค่ะเปิด Google แล้วนึกถึงได้เลยเสริมดวงให้กับตัวเองในเดือนสิงหาในเดือนสิงหาคมนี้สรุปนะ ราชินีพระจันทร์ โอเคราชินีถือเหรียญ เด็กถือดาบสองถ้วยแล้วก็เมจิกเชียนโอเคเลยค่ะโอเคใครวันอาทิตย์ให้บูชามหาลักษมีถ้าเกิดคุณต้องการในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ที่สำคัญเทพเทวาที่อยู่ในบ้านคุณนะคะราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะคือถ้าแม่หมออ่านในพลังงานสายมูเตลูแม่หมอจะบอกว่าคุณต้องกลับไปเป็นนักบวชอยู่อยู่กับแท่นบูชาของคุณหรือว่าคุณต้องกลับกลับมาเชื่อม connection อะสายเขาเรียกอะไรนะแบบมาเชื่อมกับท่านนะคะมาเชื่อมกับท่านคือมาบูชามาปฏิบัติกลับมาปฏิบัติแล้วการปฏิบัติหรือการทำในตรงนี้ค่ะก็จะทำให้ในเดือนนี้คุณจะสำเร็จในเรื่องการงานและสำเร็จในเรื่องการเงินที่สำคัญคุณมีมงคลวิเศษคือคุณจะมีเพื่อนที่ดีมีคนเข้ามาช่วยที่ดีมีคนมาแนะนำที่ดีอันนี้เป็นมงคลที่ดีมากสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะโอเคเราพบกันใหม่ในเดือน หน้าสิงหากันยายนเนาะเดี๋ยวกี่กันยายนเรามาดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ไม่มากก็น้อยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ